Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more.
คลองหรูดนี้นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะด้านหลังของพิธีกรนี้นะคะก็จะเป็นคลองที่น้ำใสมากนะคะถ้าเรามาเที่ยวก็เราจะได้พายเรือสนุกสนานแล้วก็ยังได้สัมผัสธรรมชาติภูเขาอีกนะคะข้างหลังนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามาเที่ยวที่นี้เราก็ได้ช่วยเหลือชุมชนที่นี้ด้วยค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะของคลองหรูดนะคะนอกจากเราจะเล่นเรือพายัพแล้วนะคะเราก็จะมาให้อาหารปลาได้ค่ะน้ำใสมากเลยที่นี่น้ำใสจริงๆแล้วมีปลาเยอะมากข้างหลังพิธีกรนะคะก็มีภูเขาสวยค่ะเป็นวิวภูเขาธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะสวยมากค่ะเดินมาจากท่าของคลองหรูดนะคะมาข้างๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นเหมือนเขื่อนกั้นน้ำเล็กๆนะคะเพื่อให้คนเล่นน้ำตกกันมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะไหลเป็นคลองอ่ะเป็นคลองเข้าไปแล้วข้างๆก็มีที่ขายของนะคะนั่งทานอะไรได้เลยข้างๆคลองนั่งพื้นก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆอีกแบบนึงซึ่งสบายๆค่ะ คลองหรูดที่นี้นะคะก็เป็นคลองน้ำจืดนะคะที่มีน้ำใสมากสามารถมองเห็นปลาได้เลยน้ำไม่ลึกนะคะแล้วก็จะมีโขดหินมีธรรมชาติเยอะมากเหมาะสำหรับที่เราจะพายเรือพายัพนะคะเล่นค่ะก็เนี่ยมันก็จะเป็นคลองยาวไปเลยนะคะก็พายถามเขาแล้วเมื่อกี้ว่า ค่าเรือลำละ300พายได้ทั้งวันใครจะมาส่งตอนไหนก็ได้ค่ะแต่ห้ามเกินตอนเย็น5 โมงเย็นค่ะก็ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวจาก ต่างประเทศเสียส่วนเยอะนะคะคนไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะก็ใครว่างมาอะไรมาก็มาเที่ยวอย่าลืมมาชมที่นี้นะคะเป็นสถานที่เปิดใหม่ค่ะ หลังจากที่พายเรือพยัคฆ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นมาข้างหน้านี้ค่ะก็จะมีร้านขายของร้านขายน้ำขายน้ำมะพร้าวแล้วก็เป็นร้านขายของพื้นเมืองนะคะ ของที่นี้ของชุมชนที่นี้นะคะ แล้วเดินถัดออกไปอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะมีตลาดขายของพื้นเมืองที่นี้ค่ะ คือใครมาก็หลังจากพายเรือเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ จุดนี้นะคะถ้าใครพาลูกพาหลานมาหลังจากที่พาไปพายเรือพยัคฆ์แล้วนะคะ ขึ้นมาก็ให้เด็กๆได้ยิงปืนยิงอะไรได้นะคะ ก็ทำจากชุมชนพื้นบ้านกันที่นี้ช่วยกันทำมาหากินนะคะแล้วก็มีร้านร้านอะไรเอ่ย มีร้านขายน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ก็ อร่อยค่ะหวานเย็นดีเมื่อกี้ก็กินไปหนึ่งลูกแล้ว ขายน้ำมะพร้าวลูกละ40 บาทค่ะ ก็ไม่แพงนะคะก็ถ้าทุกคนมาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยค่ะ
นะฮะภาพตามคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะก็คือของเล่นพื้นบ้านนะฮะที่เราเห็นกันในงานวัดทั่วๆไปนะฮะตรงนี้ก็คือ ยิงปืนจุกน้ำปลานะฮะสำหรับเพื่อนๆที่พาลูกหลานนะฮะเด็กๆมาก็ มาทดสอบความแม่นได้นะฮะให้เด็กๆเล่นยิงเป้านะฮะตุ๊กตานะครับ นี่ฮะคือเกมยิงปืนจุกน้ำปลานะฮะ
ตรงจุดนี้นะคะที่หน้าคลองหรูนี้นะคะ ก็มีร้านอาหารตามสั่งด้วยค่ะขายข้าวขายอะไร แล้วก็มีของทานเล่นนะคะ แล้วก็มีผลไม้แล้วก็มีอาหารขาย แล้วก็ยังมีของฝากเพื่อนอะไรประมาณนี้ข้างในเดินไปได้อีกค่ะ เป็นของฝากของที่นี้นะคะ ค่ะ
นะฮะเพื่อนๆที่มาคลองหรูดนะฮะเข้าไปก่อนเข้าไปนะฮะก็จะเป็นซอยเล็กๆนะจุดตรงนี้นะฮะก็จะขายสินค้าท้องถิ่นนะฮะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะฮะก็เป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็ของฝากเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่ครับตลอดแนวแล้วครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุลนะครับพี่ตุลครับผม
คือตรงนี้พี่เป็นเครือข่ายก็คือบริการเรือคายักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเป็นเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวบ้านหนองทะเลครับผม
ก็คือตรงนี้จุดเด่นของตรงนี้คืออะไรครับเวลานักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกันเนี้ยมีอะไรเป็นจุดเด่น
คือเป็นแหล่งน้ำตาผุดอะครับที่ว่าขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ
อ๋อก็คือไม่ใช่น้ำทะเลใช่ไหมตรงนี้
ไม่ใช่น้ำทะเลครับมันจะเป็นน้ำจืดครับผม
อ๋อเป็นน้ำจืดแต่ผุดขึ้นมาจากใต้พื้นดิน
ครับ ครับผม
นะก็คือเป็นลักษณะเป็นบึง
เป็นคลองครับผม
เป็นคลองไม่ได้เชื่อมต่อทะเลนะ
เป็นร่องคลอง ครับผมไม่ได้เชื่อมต่อทะเลครับ
ก็คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเป็นต่างชาติใช่ไหม
ต่างชาติครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นคนไทยด้วยครับช่วงนี้
คนไทยนะฮะปกติทุกเทศกาลเลยไหมฮะมีคนมาท่องเที่ยวอยู่ตลอด
ครับผม ครับผมจะมีนักท่องเที่ยวเยอะครับผม
พี่คิดยังไงฮะค่าบริการนี้
ค่าบริการเรือนี้ผมจะคิดลำละ300นะครับนั่งได้2คนอาจจะเป็นเด็กเล็กๆเสริมได้นะครับเป็น 3คน
ก็คือพายเอง ครับ ก็คือนักท่องเที่ยวพายเองไม่ต้องมีไกด์นำ
ครับผม ครับ
นะฮะ
และจะมีบริการน้ำเปล่าให้เสื้อชูชีพแล้วก็กระเป๋ากันน้ำตู้ล็อกเกอร์ครับผม
อันตรายไหมฮะช่วงตรงนี้
อ๋อจุดนี้นะครับมันไม่อันตรายนะครับแต่อุปสรรคมันจะเป็นแบบโขดหินกับตอไม้เยอะหน่อยครับผม
ครับ อ๋อแต่น้ำไม่ลึกมากใช่ไหมฮะ
น้ำไม่ลึกครับผม
คือถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาจะลงไปว่ายน้ำอะไรบริเวณนี้ก็ได้ใช่ไหม
น้ำ ได้ครับผมและแต่อีกจุดมันจะมีนะครับก็เรียกว่าข้างบนเป็นคลองน้ำใสอะครับที่ว่าอยู่ใกล้กับตาน้ำที่ว่าขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ
อ๋อคลองน้ำใส อ๋อครับ
มันจะมีจุดที่ว่าเล่นน้ำได้ด้วยครับผม
คือตรงนี้นอกจากว่าเป็นที่พักผ่อนพายเรือคายักเล่นนะฮะมีเป็นโฮมสเตย์ที่พักมีไหมครับ
มีครับมีรอบนอกอะครับมีรอบนอกครับผม
อ๋อรอบนอกนะฮะแต่จุดตรงนี้ก็คือบริการพายเรือคายักอย่างเดียว
พายเรือคายักครับผม
ท้ายคลิปตรงนี้นะผมอยากจะให้พี่โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่คือตรงนี้ที่คลองหรูดนี้ตรงนี้นะพี่อยากจะพูดบรรยายเชื้อเชิญนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติที่มาตรงนี้นะฮะสามารถ บอกความดีคือจุดเด่นหรือสถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่ว่าน่ามาท่องเที่ยว
อ๋อ
คุยได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับจุดนี้เขาเรียกว่าคลองหรูดคลองน้ำใสนะครับ
ครับ
ผมอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาจุดนี้ก็เพราะว่ามันเป็นแบบแหล่งธรรมชาติอะครับมันจะมีต้นไม้แล้วก็มันจะมีแบบพันไม้ที่ว่าหายากด้วยนะครับในพื้นที่นี้ครับแล้วจะมีปลาพื้นถิ่นนะครับเขาเรียกว่าเป็นปลาลายเสือนะครับแล้วก็มันจะมีจุดที่ว่าสามารถเล่นน้ำได้ด้วยแล้วก็มันเป็นตาน้ำที่ว่ามันขึ้นมาจากใต้ดินนะครับน้ำจะเย็นมากผมจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวที่ว่าเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยอะไรก็ได้นะครับลองมาสัมผัสดูนะครับเขาเรียกว่าคลองหรูดหนองทะเลนะครับผม
ครับ นะฮะ ครับโอเคขอบคุณพี่มากครับที่ให้ข้อมูลการท่องเที่ยวขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะถ้าเรามาเที่ยวกระบี่นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวที่นี้ด้วยนะคะ คลองหรูดนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองทะเลนะคะ บริการพายเรือพายัคชั่วโมงละ300นะคะ ส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวจาก จังหวัดใกล้เคียง หรือว่าจังหวัดกระบี่นี่ค่ะ ต่างชาติด้วยนะคะ ที่มาใช้บริการกันที่นี้นะคะ
คลองหรูดหรือคลองน้ำใส ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่มีทั้งทัศนียภาพที่สวยงามทั้งคลองน้ำจืด ที่ใสจนสามารถมองเห็นตัวปลาที่แหวกว่ายและก็ยังอุดมไปด้วยป่าไม้สายพันธุ์ต่างๆที่หายาก และพันธุ์ปลาสวยๆเช่นปลาลายเสือที่มาของคำว่าคลองหรูด ก็มาจากภาษาใต้ท้องถิ่นนะฮะซึ่งมีคำว่าหรูดในภาษาของภาษาใต้นะฮะแปลว่าลื่นหรือถลายคลองหรูดนะฮะอาจจะมีสายน้ำจากคลองนี้แล้วไหลออกมารวมกันที่ปลายสุด และมีฝายทดน้ำกั้นเพื่อชะลอน้ำที่ก่อสร้างด้วยคอนกรีตฝายน้ำคอนกรีตนี้นะฮะจึงเป็นที่เล่นของเด็กๆและชาวบ้านที่นี่โดยการสไลเดอร์ลงไปจากฝายเป็นที่สนุกสนาน ชาวบ้านที่นี่นะฮะจึงเรียกการสไลเดอร์ของเด็กๆว่าหรูด ซึ่งแปลว่าการลื่นไถลนั่นเอง คลองแห่งนี้นะฮะจึงได้สมญาว่าคลองหรูด หรือคลองน้ำใส เพราะมีน้ำตามธรรมชาติที่ใสนั่นเองครับ โดยกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะฮะต้องทำเมื่อมาเยือนคลองหรูดแห่งนี้ก็คือการพายเรือคายักเพื่อชมธรรมชาติสองฟากฝั่งลำคลองและการว่ายน้ำเล่นโดยที่ภายใต้ลำคลองหรูดนะฮะอาจจะมีตอไม้โผล่พ้นน้ำให้พายเรือลัดเลาะชมธรรมชาติรอบๆลำคลอง คลองหรูดนะฮะจะมีตาน้ำผุดขึ้นมาจากใต้พื้นดินนะฮะน้ำในบริเวณนี้จึงมีสีเขียวและใสเหมือนกระจกน้ำทั้งใสและเย็นนะฮะและมีสายลมพัดผ่านเบาๆเหมาะแก่การไปว่ายน้ำเล่นในหน้าร้อนของบ้านเราครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติ และการผจญภัยแบบ adventure ไม่พลาดนะฮะการไปพายเรือคายัคเพื่อลัดเลาะไปตามตอไม้ธรรมชาติที่โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาของคลองหรูดแห่งนี้ครับ อีกทั้งด้านในสุดนะฮะของคลองหรูด ยังมีตาน้ำผุด ที่เป็นแอ่งน้ำใส เหมาะแก่การไปว่ายน้ำและดำน้ำเล่นครับ แม้ว่าคลองหรูดนะฮะจะไม่ได้เชื่อมต่อกับทะเล และเป็นคลองน้ำจืดที่มีความใส ไม่เป็นรองน้ำทะเลเลยครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 นี้นะฮะ หากเพื่อนๆผ่านไปจังหวัดกระบี่นะฮะก็ลองหาโอกาสไปท่องเที่ยวคลองหรูดหรือคลองน้ำใสแห่งนี้นะครับท้ายคลิปนี้นะฮะ ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมสาระดีๆจากช่องพี่องุ่น Channel ก็ขอให้เพื่อนๆนะฮะมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขกับการท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ หากเพื่อนๆชมแล้วชอบเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะฮะก็สามารถเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามได้นะฮะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่จะนำเสนอเพื่อนๆครับ ขอขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ปี 2568 ครับเพื่อนๆ